สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เราก็ได้มา อัปเดตลงในเรียวนะคะ เราจะมาอัปเดตจากที่ลงสตอรี่ไปนะคะ นี่ก็จะเป็นต้นแบล็คเบอรี่ที่เราได้ทำการสั่งซื้อมาจากเพจสีน้ำเงินนะคะ นี่คือตรงปกมากๆค่ะเพื่อนๆแบล็คเบอรี่ รสชาติเขาจะคล้ายๆหม่อนนะคะ อันนี้ลูกเขายังไม่สุกนะคะ ลูกสีเขียวแบบนี้ยังไม่สุกนะเพื่อนๆแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นใบ ไหม้เพราะแดดนะคะ เรามาวางไว้กลางแจ้งเร็วไปนะคะ ของเพิ่งมาส่งจริงๆเราควรวางไว้ร่มก่อนนะคะเพื่อนๆอย่าเอามาวางไว้กลางแจ้ง อันนี้ก็จะเป็นต้นแบล็คเบอรี่พามอาร์ค45 อันนี้เราก็ใบเขา ไหม้แล้วก็จะปล่อยไว้แล้วก็ไม่ตัดไม่อะไรนะคะอันนี้ก็ปล่อยเขาก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้ต้นเขาฟื้นตัวนะคะ นี่ก็จะเป็นต้นแบล็คเบอรี่นะคะ แบบ ไร้หนามนะคะ นี่ก็จะไม่มีหนามเลย แล้วเขาก็จะมีผลหนึ่งลูก นี่คือ ถ้าความแตกต่างนะคะ เราแบล็คเบอรี่ที่มีหนามจะดกกว่า ส่วนแบล็คเบอรี่ไร้หนามก็ดกนะคะ แต่ว่ายังไม่เยอะเท่ากับต้น แบล็คเบอรี่มีหนามนะคะ <laughs> แล้วก็มารีวิวกระบะไม้นะคะ กระบะไม้สน อันนี้ก็ผิวเขาเนียนมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เราชอบทรงไม้แบบนี้ แต่กระถางที่อยู่ในนี้นะคะ เรายังไม่แยก